นบซบพระบาท พระโลกนาถศาสดาอรหัง บูชาพระธรรมเจ้าอันจีรัง อัญชลีตลอดทั้งพระสังฆา กราบแทบเท้าหลวงพ่อทั้งสอง ผู้เป็นที่รักยิ่ง เป็นดังดวงใจของลูกเณรทั้งหลาย กราบนมัสการพระอาจารย์ทุกรูป ผู้เป็นที่เคารพรักของสามเณรอย่างไม่เสื่อมคลาย ขอสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่น้องทั้งหลาย ผู้ร่วมอุดมการณ์ ทุกท่านครับ กี่ปีผ่านมาแล้ว ที่เราไม่ได้ร่วมกันเฉลิมฉลองแชมป์พระบาลี กี่ปีผ่านมาแล้ว ที่เราปล่อยให้ค่ายจองแชมป์เป็นเพียงชื่อบนอาคาร และ กี่ปีผ่านมาแล้ว ที่เราไม่ได้นำความสำเร็จ มาถวายให้แก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ เมื่อหลายปีก่อน หมู่กุฏิสามเณรปริยัติธรรมแห่งนี้ เคยรุ่งโรจน์ไปด้วยไฟแห่งความสำเร็จ อันชุกโชนไปทั่วทุกสารทิศ ยังความปิติยินดีให้เกิดขึ้น แด่หลวงพ่อและหมู่คณะของเรา เราเคยได้ร่วมกันเฉลิมฉลอง ความสำเร็จที่เกิดขึ้น จนถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ว่า วัดพระธรรมกาย ได้แชมป์บาลีติดต่อกันหลายสมัย ได้ชื่อว่าเขย่าวงการพระปริยัติธรรม ให้มีชีวิตชีวาอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่มาบัดนี้ ผ่านมาเนิ่นนานหลายปี ที่อุดมการณ์อันสูงส่งของพวกเรา ได้หล่นหายไป ปล่อยให้แชมป์ไปอยู่ในอ้อมกอดของบุคคลอื่น มีกรบทหนึ่งที่หลวงพ่อธรรมชโย ผู้เป็นที่รักยิ่ง ได้ให้เตือนสติกับหมู่คณะเราเอาไว้ว่า เชื่อแล้วจ้ะ ว่ายกชั้นไม่มีแน่ ไม่มีแม้แต่จะฝันคะนึงหา เหมือนดึงช้างลอดรูเข็มตายเปล่านา คงเลิกบ้าคิดฟุ้งซ่านอนันตการ ทั้งทั้งที่พ่อก็รู้ลูกสู้ได้ เสือหมดลายกลายเป็นแมวส่งเสียงหวาน พ่อเหมือนสู้อยู่คนเดียวจนเหนียวยาน หวังชื่นบานผลสอบผ่านทั้งหมดเลย ต่อจากนี้จะไม่หวังดังนี้แล้ว เมื่อลูกแก้วของพ่องอมือเฉย ชอบยอมแพ้แพ้แพ้จนเคย หน้าพ่อเอ่ยจะเอาไว้ตรงไหนดี ช่วยตอบหน่อยตอบหน่อยนะลูกน้อย พ่อจะคอยคำตอบตอบเร็วจี จะให้พ่อเอาหน้าไว้ตรงไหนดี ในโลกนี้พ่อไม่มีที่จะวาง ทุกท่านครับ อยากให้ทุกท่านลองตั้งคำถามกับตัวเองว่า ขอจงถามถามตนถามเถิดหนา รักพ่อยาบอกรักยิ่งจริงหรือฝืน เหตุไฉนปล่อยให้พ่อต้องกล้ำกลืน ทุกท่านฝืนทนเห็นได้เช่นไร บัดนี้ถึงเวลาที่เราต้องร่วมมือกัน ทำความปรารถนา ที่หลวงพ่อท่านต้องการจะเห็นในหมู่คณะของเรา ให้สำเร็จ เรามาร่วมมือกัน ทำให้หมู่กุฏิสามเณรปริยัติธรรมค่ายจองแชมป์แห่งนี้กลับมารุ่งเรืองสว่างไสว ไปด้วยแสงแห่งธรรม อย่าเปิดช่องว่างให้ใครมาย่ำยีเราได้ เรา จะทำให้ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเทศนาแก้วกล้าค้นคว้าวิชาธรรมกาย ให้สถิตสถาพร อยู่คู่พระพุทธศาสนาณวัดพระธรรมกายหมู่กุฏิสามเณรปริยัติธรรมแห่งนี้ ท้ายสุดนี้ ข้าพเจ้า จะขอส่งท้ายด้วยบทกล ของหลวงพ่อผู้เป็นที่รักยิ่งของพวกเราทั้งหลาย ที่ท่านเคยประพันธ์ไว้ให้แด่สามเณรผู้ปริยัติธรรมไว้ว่า เขาเป็นเณรลูกก็เณรเช่นกับเขา เขามีมือเหมือนเราแค่เพียงสอง มีสิ่งใดที่แตกต่างลูกจงตอง หนึ่งสมองสองมือมีเหมือนกัน ต่อจากนี้ลูกจงตั้งใจใหม่ ที่ผ่านไป ก็ให้คิดเหมือนว่าฝัน ตื่นขึ้นมาต้องภาคเพียรเรียนแข่งกัน พ่อจะคอยวันนั้นวันเหมือนเดิม ขอกราบนมัสการพระอาจารย์ด้วยความเคารพอย่างสูงและขออนุโมทนาบุญกับพี่น้องผู้มีอุดมการณ์อันสูงส่ง ที่จะร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่ทำอุดมการณ์นั้นให้เป็นจริง